ในภาษาอังกฤษนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณคือ thank you นะครับ ใช้คำอื่นอะไรอีกได้บ้าง มาฟังกันครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ก็คือ thanks a bunch. Thanks a bunch นะครับ Thanks a bunch ก็คือขอบคุณมาก ๆ ครับ หรือคำที่ผมใช้บ่อยนะครับก็คือ thanks so much. Thanks so much นะครับ ก็คือขอบคุณมาก ๆ เหมือนกันนะครับ บางคนใช้คำว่า thanks a lot ครับ Thanks a lot ขอบคุณมาก ๆ เหมือนกันนะครับ ประโยคนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ว่าเอาไปฝึกใช้กันได้นะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ขอบคุณเท่าไหร่ก็คงไม่เพียงพอ I can't thank you enough. I can't thank you enough นะครับ พูดเร็วๆ คือ I can't thank you enough นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณเท่าไหร่ก็คงไม่เพียงพอครับ เก่งภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนๆ ด้วยหนังสือ Conver พูดมัน 1,000 ประโยคนะครับ ถ้าชอบเหมือนเดิมครับ กดใจเป็นแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ